ดูลูกสาวทำงานนะคะวันนี้ น้องหยกทำอะไรคะ
ถูบ้านค่ะ
เอาถูค่ะถูเอาสะอาดสะอาดเลยนะ ตรงนู้นตรงนู้นด้วยนะ ตรงนู้นด้วยนะ ข้างในด้วยนะคะ
ข้างใน
ข้างในตรงนั้นอะทางเข้าอะ
ทางเข้าอะไร
เนี่ยทางเข้าเนี่ย ตรงนู้นด้วย
ตรงข้างล่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้างล่างอะไร
ค่ะ
ด้านในเสร็จแล้ว
ตรงนั้นยังไม่เสร็จเลยอีกรอบนึงนั่น ใช่ใช่ นั่นแหละนั่นแหละทางเข้าตรงนั้นเลย
ถูแล้วนะ
อืมมันใช้อย่างนั้นเหรอ แม่ยังใช้ไม่เป็นเลยนั่นน่ะ
หนูก็ใช้ไม่เป็น
<laughs>
ทำไมไม่รู้
โอ้โห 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 มันสะอาดมากเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห